วันนี้พามาดูงานทาสี หลักการวางกันนี่มีหลักการไหมเด็ด
เอาไปแล้วพี่
จะยิกยิกลากหรือยิก
ยิกยิก
ยิกยิกมันจะเดินน้ำสีได้ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเรียกหลักการเดินน้ำใช่ไหม
เดินน้ำเดินน้
แล้วถ้าเกิดมันเลอะไอ้อันนี้ทำไงเนี่ย
ำทาสีทับใหม่พี่
ยังไง ทาสีทับใหม่
ใช่
แล้วถ้าเกิดทาอันนี้แล้วไปเลอะเหล็กอีกทำไง
ก็ทาเหล็กใหม่พี่
ทาเหล็กใหม่อีก
<laughs>
<laughs> นี่ก็เรียกว่าเดินน้ำไม่ดีใช่ไหม
นี่
น้ำแตกออกข้าง <laughs> โอ้ยดิบลามกจริงๆ
อืม
อันนี้ทาสีกำแพงบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ นี่ หลักการใช้ลูกกลิ้งก็มีไหมยา มีหลักการไหม ใช้ลูกกลิ้งอ่ะ เราควรจะกลิ้งไวหรือกลิ้งช้า
ช้าหน่อยครับ
เป็นคนเสร็จไวหรือเสร็จช้า <laughs> ดูตามความเหมาะสม
มาแล้วครับ
นี่เราก็ทาสีน้ำตาลตัดขอบเนี่ยไอ้สีกระแพงก็เป็นสีขาว โกนหนวดบ้างนะเห็น
ยังไม่ว่างพี่ช่วงนี้งานเยอะ
นะ เมียชอบหนวด
ชอบหนวดชอบหนวด โกนตัดอยู่เนี่ยรอวันหยุดก่อน
ว่าแล้วแต่ให้เมียให้บอกเมื่อไหร่ก็ค่อยแน่
รอวันหยุดแป๊บเดียว
ไม่ได้ทาเลย
ยังใช่ไหม
อย่างประตูรถไม่ได้ทาทาแค่นี่
โอเค ฝ้าก็ได้ยากหน่อยนะ